ครับสวัสดีครับ สวนทุเรียนมือใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาดูของต้นเดิมนะครับรีวิวว่าผมได้ปรับ renovate ไปแบบไหนอย่างไรนะครับ renovate ไปแบบไหนอย่างไรก็คือ ต้นนี้มันเป็นใบเหลือง เหลืองอย่างที่เห็นประมาณนี้นะครับ ฉีดธาตุรวมไปแล้วนะครับให้ปุ๋ยทางรากไปแล้วนะครับ ทั้งไนโตรเจนนะครับ4600 บวกกับ ไฮแม็กนะครับซึ่งเป็นธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมธาตุสังกะสีนะครับก็ ใส่เข้าไปมันไม่โอเคมาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมก็เลยปรับสภาพดินก็คือดินนะครับจากการวิเคราะห์เหมือนคลิปก่อนๆนะครับว่าเอาเครื่องมือนี่แหละครับ วัดค่าลงไปบังเอิญว่ามันมีความเป็นกรดสูงนะครับผมก็เลยรื้อดินตรงนี้เอาดินเดิมออกนะครับ ก็เลยเอาดินใหม่เข้า นะครับ ที่ผมทำการเปรียบเทียบนะครับบางท่านที่ติดตามผมจะเข้า เห็นตัวนี้ก็จะรู้เลยนะครับใบเหลืองข้างนี้เหลือง แต่ฝั่งนี้มันไม่เหลือง ที่ผมใช้วัสดุปลูกในการทดลองนะครับ มี ท่านหนึ่งนะครับท่านก็น่าจะวิเคราะห์ค่อนข้างดีผมก็ไม่ทิ้งนะครับทุกคำพูดนะครับจะมีค่าสำหรับผมเสมอก็ขอบคุณที่เข้าคอมเมนต์นะครับท่านบอกว่า มันเป็นเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ได้รับแสงหรือเปล่าหมายถึงฝั่งนี้นะครับครั้งก่อนนะครับฝั่งนี้มันจะอยู่ทางซ้ายแต่ที่ยาวๆมันอยู่ทางขวานะครับทิศตะวันออกจะอยู่ทางซ้ายมือผมตรงนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันตกท่านก็เลยให้ข้อคอมเมนต์ว่าที่มันไม่เขียวเพราะว่ามันไม่ได้รับแสงเหมือนฝั่งนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ <coughs> ลองดูนะครับ ผมอาจจะคิดไม่ได้ถึงกับผู้คอมเมนต์หรอกครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความลึกแล้วก็ความละเอียดรายละเอียดผมก็เลยทำตาม พิสูจน์หมุนครับหมุนต้นครับพอผมขุดรื้อแล้วผมหมุนครับหมุนจากใบยาวๆที่เคยอยู่อย่างนี้ผมหมุนมาเพื่อให้ฝั่งเนี้ยโดนแสงครับนะครับเพื่อให้โดนแสงดูสิว่ามันจะมีความต่างไหมแต่ในขณะเดียวกันดินนี้ผมใช้ดินใหม่นะครับ มันเป็นกรดเยอะนะครับผมก็เลยใช้ดินใหม่นะครับใช้ดินใหม่ ใช้ดินใหม่เข้ามาปรุงใส่นะครับ ก็ถ้ามันหายนะครับหรือมันถอดยอดมาโอเคนะครับก็คงจะ มีหลายองค์ประกอบเช่นกรณีที่ว่าอาจจะได้รับแสงดีกว่าเดิมหรือดินเราปรับปรุงนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับขอให้ทุเรียนมันเดินได้แล้วมันสวยงามเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้เท่านั้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเกื้อหนุนกันนะครับเหมือนทำกับข้าวเหมือนทำก๋วยเตี๋ยวนะครับจะใส่ชูรสอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยนะครับมันก็หลายๆอย่างนะครับก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ คอมเมนต์ให้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับตัวนี้นะครับเพราะมันเหลืองมากผมก็เลยใส่ มีในคอมเมนต์ว่าใส่ห่างไหมจริงๆผมใส่ห่างนะครับแต่กรณีที่มัน ห่างก็คือตัวเนี้ยมันจะต้องห่างโคน1คืบครับจะใส่นอกทรงพุ่มแต่บังเอิญว่าต้นนี้มันเหลืองมากกว่าเขาก็เลยใส่เข้าไปนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่ง ถามว่าต้องใส่ตัวนี้นะครับมันก็มีทั้งธาตุแคลเซียมแมกนีเซียม ธาตุ โซเดียมนะครับหลายอย่างแล้วผมก็เอาไปแช่นะครับไปแช่ธาตุสังกะสีกับ สังกะสีกับแมกนีเซียมนะครับ2อย่าง เอาธาตุเดี่ยว นะครับไปดูในคลิป หลังๆได้นะครับพอผมแช่1คืนแล้วผมก็มาใส่ ถามว่าทำไมใส่ติดรากเลยติดโคน เมื่อผมใส่ไปแล้วนะครับผมเอาน้ำที่แช่เนี่ยมาราดลงนะครับ รากไม่มีปัญหาผมดูแล้วนะครับรากไม่มีปัญหาใบยอดนู่นนี่นั่นมันไม่กระทบแล้วบังเอิญนะครับที่ผมใส่อย่างนี้มันเป็นรากลอยนะครับกลัวว่าเจอ แดดในช่วงบ่ายสองเยอะผมก็เลยเอ๊ะบังๆไว้สักนิดนึงแค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับก็เพื่อไม่ให้มันโดนแดดมากเกินไปแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย เพราะว่ามันอยู่หน้าดินนะครับมันน่าจะแห้งแล้วนะครับก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องอมแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรจนฉ่ำตลอดวันตลอดคืนนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างบนนะครับมันก็คงจะไม่มีผลอะไรที่เราใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่าแดดเผามันก็จะแห้งอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ ในดินนะครับก็สามารถเอาไปเข้าใกล้ๆมันก็คงจะไม่เป็นกรดเป็นเบสหรือเป็นอะไรที่ทำให้รากไหม้รากเน่านะครับก็วิเคราะห์แล้วล่ะก็น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าใส่ไปได้2คืนแล้วนะครับก็ยังเขียวดีสดใสดีนะครับ แต่คราวนี้มาดูต้นใกล้ๆกันกบชายน้ำนะครับ กบชายน้ำยอดขึ้นตึมเลยนะครับฝากนะครับว่ายอดขึ้นตึมเมื่อเช้าผมมานั่งนะครับเอากาแฟมาจิบ แล้วมาดูนะครับเนี่ย ผมเห็นยอดอย่างนี้ครับเนี่ย เอ๊ะมันร่วงนะครับมันร่วง 2เอ๊ะยอดมันทำไมเล็กจังใบออกมาเนี่ยผมจะวิเคราะห์ตามอาการประมาณนี้ผมไม่ได้สนใจที่ว่าใบมันถอดมากไม่มากนะครับตรงนั้นผมไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ ผมมาดูตรงเอ๊ะยอดดาบมันทำไมสั้นจัง ยอดมันทำไม เหมือนกับไม่สมบูรณ์ปกติเมื่อเทียบกับต้นอื่นยอดมันจะยาวกว่านี้ครับยอดมันจะยาวแล้วใบอ่อนเนี่ยใบดาบที่มันกลางแล้วนะอย่างเงี้ย มัน จะกว้างแล้วก็ยาวมากกว่านี้นะครับ ผมก็เลยถามตัวเองว่าเอ๊ะต้นเนี้ยมัน ขาดธาตุอาหารหรือว่าอะไรหรือเปล่า แล้วคำตอบก็เอ๊ะขาดธาตุอาหาร มันไม่น่าจะถอดยอดนะครับ ขาดธาตุอาหารมันจะไม่ถอดยอดมันจะแสดงอาการใบเหลืองนู่นนี่นั่นนะครับใบเหลืองข้างล่างข้างยอดนู่นนี่นั่นแต่นี้มันถอดปกติถอดทุกตาใบ แต่ยอดไม่สมบูรณ์นะครับดูคลิปนี้นะครับแล้วก็อาจจะเอาไปใช้กับที่ทุเรียนของท่านได้นะครับเนี่ยยอดที่แตกเห็นไหมครับยอดเล็กๆเหมือนยอดยืดอายุเลยนะครับ เนี่ย มันสั้นเกินไป ถามว่าขาดธาตุสังกะสีถ้ามีคนตอบนะครับนึกตอบในใจ สังกะสีได้ไงเพราะผมใส่ลาดสังกะสีไป2 วันแล้วนะครับแล้วก็แช่ทั้งฉีดนะครับ ธาตุรวมนะครับของเวสโก้ผมก็ฉีดไปแล้วนะครับมันก็มีสังกะสีอยู่นะครับเนี่ยไม่ขาดหรอกครับ ผมตอบได้เลยเพราะผมทำ ผมจดผมโน้ตตลอดนะครับผมก็เลยลืม เอาเครื่องมือมาวัดดูครับ วัดค่าของดินเพราะอย่างเงี้ยผมดูแล้วหนึ่งผมให้ปุ๋ยทางใบให้ปุ๋ยทางราก นะครับที่เราสงสัยทั้งหมดเนี่ยผมให้ผมแก้แต่ว่ามันก็ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร มีอย่างเดียวครับคือใช้หลักการและหลักวิชาการมาช่วยครับ ที่ผมเคยบอกว่าหลักการกับประสบการณ์มันต้องไปด้วยกันนะครับ จะใช้ประสบการณ์เพียวๆไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ค่า HP นะครับ ค่า HP นะครับ ไม่ใช่ Fertility เดี๋ยวผมลองดีดไป Fertility Fertility นี้แปลว่ามากนะครับก็คือมันมีความอุดมสมบูรณ์มากเพราะดินผมปรุงเองนะครับเป็นดินปุ๋ยหมักแล้วก็ผสมดินอัตราส่วนเดี๋ยวขออนุญาตพูดตรงนี้นิดนึงก่อนหน้านี้ ผมก็ไม่ ถ่องแท้ในเรื่องของดินเนาะเพราะผมไม่ได้จบในเรื่องของดินมานะครับ ดินส่วนผสมมีส่วนสำคัญนะครับดินพร้อมปลูกที่เราผสมแล้วเนี่ยแล้วก็นำมาปลูกเนี่ยสำคัญมากสำคัญอย่างไรส่วนผสมถ้าอัตราส่วนไม่พอเหมาะ พืชก็จะเกิดปัญหานะครับย้ำนะครับตรงนี้ถ้าเป็นมือใหม่นะครับถ้าเซียนแล้วก็กดผ่านได้เลยนะครับเพราะตัวนี้ผมผสม1ต่อ1ครับ1ต่อ1 1ต่อ1หมายถึงว่าดินปุ๋ยหมัก1ส่วนดินธรรมดา1ส่วนนะครับ พอเอามาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเห็นไหมครับ fertility มันดีดมาเต็มสุดเลยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นดินพร้อมปลูกที่มากมากอย่างนี้มันไม่เหมาะกับพืชนะครับมันหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นดินปุ๋ยหมัก เยอะเกินไปนะครับอาจจะมีความเค็ม จริงๆมันต้องอยู่ค่า เนี่ย ไอดิวนะครับเนี่ยก็คือค่ากลางๆนะครับนั่นคือพืชจะดึงอาหารไปได้เต็มที่นะครับ ประมาณนี้ อ้าว ก็เพราะฉะนั้นนะครับขอฝากว่าครั้งต่อไปดินปุ๋ยหมักนะครับหมักขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ขี้แพะขี้แกะอะไรก็แล้วแต่นะครับ1ส่วนดินต้อง2ส่วนหรือ3ส่วนนะครับฝากสมาชิก มันเป็นสูตรตัวนี้ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จเลยนะครับ อย่าไป1ต่อ1นะครับเพราะผมทำมา1ต่อ1ผมได้ หรือหลายๆที่เลยนะครับ1ต่อ1นี่ถือว่าเค็มไปนะครับก่อนหน้านี้ผมเข้าไปใน YouTube บางสวนใช้สูตรนี้บาง สวนมีส่วนประกอบเป็นสูตรของใครของมันนะครับตอนแรกๆผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมัน มีความต้องการอยากจะให้มันร่วนซุยทำไมไม่ใส่เยอะๆเราคิดอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับพวกศาสตร์เกี่ยวกับดินกับ ชีวพันธุ์มานะครับก็เลยไม่ค่อยเข้าใจก็มาอาศัยประสบการณ์นี่แหละครับพอกพูนองค์ความรู้เอานะครับขณะเดียวกันก็ทิ้งไม่ได้อ้าวย้อนมาดูค่าของ pH ของโคนต้นนี้ครับเห็นไหมครับ1ครับ 1.5 เท่านั้นเองเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือสาเหตุที่ยอดมันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย จะใช้ประสบการณ์ในการปลูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมจึงบอกว่า ผมให้ความสำคัญทั้งประสบการณ์ ทั้ง หลักวิชาการนะครับผมจะให้ไปพร้อมกันให้ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวมาเมื่อคู่นี้นะครับถ้าเราผสมปรุงดินนะครับปรุงตามความ ชอบของเราเนี่ยไม่ได้นะครับต้องมีสูตรต้องมีสวนอื่นๆที่เขาทำแล้วเขาโอเคนะครับแล้วก็ ทำตามได้นะครับ แต่ถ้าปรุงตามความชอบเราเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะครับอย่างนี้ใบอ่อนเล็กมากนะครับ ถามว่ารูเดียวเป็นคำตอบไหมอย่าพึ่งนะครับบางทีเรารดน้ำบางทีมันอาจจะอยู่เฉพาะจุดนี้นะครับรดน้ำบางทีมันเป็นบางจุดนะครับผมดูแล้วบางโคนนะครับ10รูนะครับก็จะมีความแนวโน้มเป็นคำตอบไปในทิศทางเดียวกันประมาณ 60-70% บางทีเสียบลงไปไปเจอดินในส่วนที่มันเป็นดินดีๆมันก็ไม่เป็นกรดนะครับขยับมาคืบหนึ่งครับ เห็นไหมครับผมยังอยู่ค่าเดิมอยู่นะครับเนี่ย ค่าเดิมอยู่ที่2นะครับ ค่าเดิมอยู่ที่2ดินเป็นกรดครับหลุมที่2ยังไม่ใช่คำตอบครับข้อกอข้อขอข้อคอครับ ขยับมาอีก อันนี้แบบสุดเก ไม่รู้เลขอะไรดูเองก็แล้วกันนะครับพี่น้อง <laughs> ไปจนสุดเกครับ ก็เป็นกรดครับ ขยับมาอีกกขคงข้องอหลุมที่4เป็นกรดเช่นเดิมครับ 1.2 ครับ แล้วมันจะไม่ยอดสั้นยอดเล็กได้อย่างไร <laughs> นี่เป็นคำตอบครับ อันนี้ก็1เอง 1.1 ลบ1ด้วยครับนี่ลบ1ด้วยครับ สุดเกครับ พอ กขคงถูกหมดทุกข้อครับ ก <laughs> ขคงถูกหมดทุกข้อคือวัสดุปลูกนะครับมันเป็นกรดมีความชื้นนะครับเกิดจากใช้แกลบดำและขุยมะพร้าวทั้งที่แช่น้ำแล้วก็เอาไปตากเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนู่นนี่นั่นนะครับก็ จาก ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เราสงสัยบางทีให้คำตอบไม่ได้ก็เลยใช้หลัก การหลักวิทยา ทางวิทยาศาสตร์มาช่วยเสริมนะครับเพื่อเกิดความมั่นใจ 100% ก็ โคกนี้ต้องถูกรื้อนะครับต้องถูกรื้อแน่นอนนะครับ ผมไม่เสียดายนะครับยอดอย่างเงี้ย นี่ไม่เสียดายยอดที่ว่ามันแตกทุกตาใบอู้มันแตกทุกตาใบแล้วนะครับ ไปทำมันทำไมอย่างนี้ <laughs> ไปทำไมมันทำไมไปรื้อมันทำไมยอดมันจะไม่เหี่ยวหรือมันจะไม่ชะลอในการเจริญเติบโตหรือถึงผมปล่อยไปนะครับสภาพอาการถึงแม้ว่าใบมันกลางแล้วอาการมันจะเกิด แบบอื่นตามมาครับ นะครับอาการเกิดแบบอื่นตามมาแน่นอนนะครับแน่นอนเพราะว่านี่เห็นไหมครับ เริ่มมีจุดเหลืองแล้วเห็นไหมครับ ไม่ต้องปล่อยนะครับไม่ต้องเสียดายยอดนะครับนี่เห็นไหมครับมันเหลืองแล้วครับเดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ นะครับ มันทำให้เกิดธาตุขาดธาตุอื่นๆเกิดโรคอื่นๆตามมานะครับนี่เห็นไหมครับนี่เราก็จะเข้าใจว่าเป็นเชื้อราไวรัสนู่นนี่นั่นก็ตามวิเคราะห์นี่ใบเหลืองๆที่ใบอ่อนมันครับนี่เห็นไหมครับพอดีมือผมเลอะครับเนี่ยจุดอย่างนี้ครับ มันจะเกิดจุดมาแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นใบหยิกงอนู่นนี่นั่นถามว่าเป็นเพลี้ยไหมไม่เพลี้ยหรอกครับเนี่ยผมฉีดทุก3วันมันจะไปเพลี้ยได้อย่างไรนะครับ บางทีอาจจะเป็นเพลี้ยเป็นเชื้อราไหมไม่ครับส่วนผมมียาเยอะครับ ฉีดจนไม่รู้จะฉีดยังไงนะครับ จนใช้ยาไม่ครบยี่ห้อครับ ไม่มีครับเพลี้ยราต่างๆนี่ไม่มีสวนผมเป็นสวนทดลองไม่ปล่อยให้เพลี้ยราลงง่ายๆครับ แต่เกิดจากดินปลูกและ ส่งผลไปสู่ธาตุอื่นๆ ที่มันมีปัญหานะครับนะก็แชร์สิ่งที่ขาดตกบกพร่องแบบนี้แหละครับมาเรียนรู้ร่วมกันสำหรับท่านอื่นๆที่ปลูกไม่มากนะครับ 4-5 ต้นท่านก็จะได้ไม่ต้องใช้วัสดุก็คืออย่าเดินตามรอยที่ผมเคยทำผิดพลาดมานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่ ผมแชร์ประสบการณ์แล้วจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมเกิดนะครับ ที่มันใบเหลืองเอยยอดไม่ดีนู่นนี่นั่นก็เอาไปเปรียบเทียบดูนะครับเนี่ยใบอ่อนเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะให้เป็นประสบการณ์แล้วก็ให้มีคุณค่าสำหรับผู้ที่เข้าดูเข้าชมจริงๆนะครับซึ่งผมเนี่ย ผมต้องการค้นหาความรู้นะครับเพราะผมไม่ต้องการที่จะไปกินทุเรียนนะครับเมื่อวานก็ซื้อมา2ลูก เพราะว่าผมปลูกเพื่อเป็นศูนย์ทดลองนะครับศูนย์ทดลองนี่ ต้นนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับแตก ยอดแตกราก แตกอะไรขึ้นมากำลังแตกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับอีกที่หนึ่ง ที่ว่ายอดมันเกิดแล้วมันจะมีปัญหานี่ครับเหมือนกับต้นมะคู่นะครับเหมือนกันเลยนะครับนะครับ มันจะเป็นสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดตามขึ้นนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ฉีดไปแล้วนะครับฉีดยาเพี้ยยารานะครับ แต่ออกมาเห็นไหมครับพอยอดออกมาเหมือนผมพูดเมื่อครู่ไหมครับเนี่ยยอดมันจะเขียวแต่มันเล็กเรียวแล้วบางยอดอ่อนเนี่ยมันจะหยิกงอถามว่าขาดธาตุสังกะสีไหมอันนี้ผมฉีดทั้งรากที่โคนทั้งดินพวกเนี้ย ไม่ใช่ไอ้พวก ต่างๆเนี่ย ธาตุสังกะสีเนี่ยผมฉีดบ่อยมากนะครับตอนแรกๆผมก็คิดว่าเกิดจากธาตุสังกะสีนะครับเนี่ย เพราะเราเรียนตามหลักวิชาการก็คือยอดอ่อนออกมาใบหยิกงอใบบิดเบี้ยวหนึ่งเราจะวิเคราะห์ว่าเป็นเพี้ยเป็นเชื้อราไหมผมก็อัดยาเพี้ยยาเชื้อรา ยอดมันก็เป็นเกือบทุกยอดนะครับ ก็เลยมันไม่หายนะครับ พอไม่หายปุ๊บเอ๊ะมันขาดธาตุสังกะสีไหมผมก็ฉีด ของธาตุรวมอาหารเสริมอาหารรวมเข้าไป แล้วก็บวกด้วยสังกะสี 3 วันครั้ง 4 วันครั้งนะครับ มันก็ไม่หายครับเนี่ยถ้าหายมามันก็จะเป็นจุดๆอยู่ดีนะครับเนี่ยเป็นทุกยอดนะครับ ถ้าอย่างนี้ นะครับ อาจจะมีผลต่อการขาดธาตุสังกะสีก็จริงนะครับ มันก็พ่วงกันนั่นแหละครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าดินมันชื้นนะครับ ถ้าสังกะสีมันเดินไม่ได้ มันก็ทำให้ขาดธาตุสังกะสีเช่นกันนะครับ แต่มันไม่ได้ว่าจู่ๆแล้วมันจะขาดธาตุสังกะสีมันต้องมีเหตุมีผลครับ เหตุผลก็มันอยู่ที่ดินครับ ดินและความชื้นครับ เห็นไหมครับ 3.4 3.5 เป็น 3.5 ครับ ค่าความเป็นกรดครับ 3.5 3.2 นะครับ fertility เห็นไหมครับ สมบูรณ์ นะครับ มีความพอเหมาะนะครับ แต่มันมีความเป็นกรดเมื่อดีดมาค่า pH อยู่ที่ 3 3.2 เท่านั้นเองนะครับ นี่คือเหตุผลว่าขาดธาตุสังกะสีไหม มันก็มีส่วนด้วยนะครับ เพราะว่าธาตุสังกะสีมันจะไม่เดินในพื้นที่ฉ่ำๆที่ว่ามันเป็นวัสดุปลูกหรือดินปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันฉ่ำแช่น้ำอมน้ำนานนะครับ ไม่ว่าจะปลูกด้วยขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันอมน้ำมันก็ทำให้ขาดธาตุสังกะสีเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วอันนี้มันเกิดจากอะไรครับ ผมรดน้ำวันเว้นวัน2วันครั้ง มันก็ยังขาดไม่เกี่ยวกับการให้น้ำนะครับ เพราะเกี่ยวกับ แกลบดำนะครับ แกลบดำ ซึ่งมันเป็นกรดนะครับ แกลบดำมันเป็นกรดตามปกติของมันอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่า3วันลด นะครับ มันก็จะเป็นกรดเหมือนเดิม เพราะมันไม่เกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวกับ วัสดุ ปลูกนะครับ นี่แค่4เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือเหตุผลนะครับ ว่าทำไมใบมันเป็นแบบนี้ บางทีเราทำหาครับ ตอนแรกผมก็ทำหา ใส่ธาตุสังกะสีฉีดยา เพลี้ยยาลานู่นนี่นั่น เดือนหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วยิ่งเป็นจุดเป็นด่างเป็นลาย มาตามทรงพุ่มทรงใบนะครับ ก็ พอเอาเครื่องนี้มาวัดก่อนหน้านี้ผมไม่ได้วัดนะครับ ไม่ได้วัดผมก็คิดว่ามันขาด คืออ่านค่าแบบผิวเผินนะครับ อ่านค่าแบบผิวเผินว่าอ๋อแบบนี้มันขาดธาตุสังกะสีอ๋อแบบนี้มันน่าจะเป็นเพลี้ยไหมเป็นเชื้อราลงไหมอย่างเงี้ย ผมก็แก้ไปแต่มันไม่หายครับ แก้2ครั้งไม่หายก็ต้องมาคิดย้อนใหม่ ว่าเอ๊ะแก้ไปแล้วทำไมไม่หาย เอ๊ะทั้งราดทั้งฉีดทำไมมันจึงไม่หายนะครับ มันยังเป็นยอดออกมาก็เป็นเหมือนเดิมหยิกๆงอๆเหลืองๆลายๆ ก็เลยเอาค่าตัวนี้ลองวัดดูนะครับ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าดินของเราปลูกมันสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ คิดเองเออเองนะครับ คิดเองเออเองมันจริงๆมันตอบโจทย์ไม่ได้หรอกครับ คิดเองเออเอง ก็สิ่งที่ตอบได้ก็ต้องมีเครื่องมือวัดครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เอาเครื่องมือนี้มาวัดปรากฏว่า10รูที่ผมเสียบรอบๆนะครับเป็นกรดนะครับดินเป็นกรดจากวัสดุปลูกนะครับก็ฝากสมาชิกไว้นะครับกรณี ถือว่าเป็นเคสศึกษานะครับเป็นประสบการณ์ ก็ให้ระวังของทุเรียนนะครับในเรื่องของวัสดุปลูกนะครับลองดูที่ใกล้ๆ ถามว่าต้นนี้นะครับกับต้นนี้ทำไมจึงไม่เป็นเพราะบริเวณใกล้เคียงกันนะครับอาจจะมีคำถาม ต้นนี้เพราะมันมีดินอยู่ในตะเข่งครับเนี่ยมันมีดินอยู่ในตะเข่งซึ่งมันดินคนละอันกับดินที่ผมปลูกตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะคนละอันเพราะส่วนผสมแต่ละครั้งเนี่ย เห็นไหมครับดินแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะครับวัสดุแตกต่างกันนะครับเพราะว่าเวลาเราปรุงนะครับถึงแม้ว่าเราจะใส่บางครั้งนะครับเราก็ไม่ได้ตวงนะครับเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะครับก็คงไม่ได้ตวงแล้วก็เอามาใส่หรอกครับก็กะกะเอานะครับพอกะแล้วนะครับ บางครั้งนะครับมันก็จะมีในส่วนที่ นะครับมีดินประมาณพวกนี้อยู่นะครับซึ่งมันไม่เป็นดินที่ทำให้เป็นกรดนะครับ เพราะว่ามันรากมันหากินอยู่ในเข่งอยู่ครับมันก็เลยยอดออกมาดีนะครับยอดออกมาดีแต่ก็อย่าเพิ่งสรุปนะครับถ้ายอดมันออกมาแล้วถ้าเราไม่ปรับดินมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมอย่าคิดว่ามันถอดยอดแล้วมันจะโอนะครับนี่ ถ้าแบบนี้แล้วครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะเริ่มเป็นเหมือนกันนะครับเริ่มเป็นเหมือนกันนะครับ ก็นี่นะครับน่าจะเป็นเกล็ดนะอันนี้ก็เริ่มใบลายๆแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ใบลายแล้วนะครับใบลายใบจุดแล้วนะครับเห็นไหมครับ อย่าบอกว่าไม่เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> มันรากมันออกมาเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีกนี่ เห็นไหมครับเนี่ยดินเป็นกรดนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้บอกได้เลยครับไม่ใช่เชื้อรา ไม่ใช่เพลี้ยนะครับเนี่ย พวกผมฉีดทุก3วัน4วันผมก็ฉีดนะครับแต่ฉีดแบบเบาบางผมฉีดบ่อยๆแต่ว่า ฉีดบ่อยๆแต่ให้น้อยๆครับเนี่ยเพราะพวกเซียนเขาแนะนำมาว่า ฉีดบ่อยๆสลับยี่ห้อไปเรื่อยๆ3วัน4วัน5วันประมาณนั้นอันนี้ผมฉีด4หรือ5วันหรืออาทิตย์ในส่วนมากผมไม่ฉีดเสาร์อาทิตย์ครับเนี่ย ฉีดบ่อยนะครับไม่มีหรอกครับเพลี้ยเชื้อรานะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องไปทำเพลี้ยเชื้อรานะครับวัดค่าดินได้เลย คือบางทีอาการมันคล้ายๆกันนะครับแต่พวกนี้ยอดมันยาวก็จริงเพราะว่ามันอาจจะได้รับฮอร์โมนนะครับรับ ธาตุเสริมอะไรสาหร่ายทะเลกรดอะมิโนที่ผมฉีดครับแต่พอมันโตออกมามันก็ยังเป็น หยิกๆงอๆอยู่ครับเนี่ยเพราะธาตุดินเนี่ยมันเป็นกรดครับ อย่างนี้ต้องได้รับการแก้ไขนะครับก็ประมาณนี้แหละครับฝากติดตามนะครับว่ารอดูซิว่า ผมจะแก้ปัญหาทุเรียนที่เป็นกรดดินเป็นกรดได้หรือไม่นะครับ ถ้าได้หรือทำถูกมันก็จะไม่เกิดอาการอย่างที่ผมถ่ายให้เห็นนะวันนี้นะครับก็ถึงแม้ว่าจะยาวแต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็จะให้รายละเอียดแล้วก็ให้ความมั่นใจให้ความแน่ใจว่าเรามาถูกทางนะครับเราแก้ถูกจุดนะครับก็ฝากกดติดตามดูนะครับว่าผมจะถ่าย รีวิวเป็นช่วงๆนะครับผมไม่นานหรอกครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเพื่อให้ทุกท่านว่าเห็นว่าผมได้ทำจริงๆนะครับคือไม่ได้ถ่ายแล้วหายไปเลยนะครับก็จะให้ดู ภาพ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ before after นะครับทั้งก่อนและหลังตลอดนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับไม่ใช่ ปลูกเพื่อกินนะครับ ถ้ามันได้กินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ต้องถึงหวังขนาดนั้นนะครับเพราะมันเหลือระยะเวลาอีกหลายปีนะครับแต่ถ้ามันโตยังไงมันก็ได้กินครับไม่ต้องไปคิดจุดที่ว่าจะกิน คิดแค่ว่าทำอย่างไรมันจะรอดณวันนี้เดือนนี้สัปดาห์นี้แค่นั้นนะครับว่าทำอย่างไรมันจะไปได้ถูกทางถ้ามันเริ่มต้นดีแล้วนะครับ ตรงช่วงปลายมันก็จะดีของมันเองนะครับก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ